ปลาจะซื้อได้นี่เนาะ มีครบ
ปลานี่ ปลาแม่จ้อยเอามาให้
ขั้นตอนการทำลาบปลา ฮะ
ย่างไปจับเอาถ้วยมาแล้วบัดนี้ โอ้ย สาวนางถ่าย
ปลาตองเนี่ยเนาะ
ปลาตอง
เออ มีแต่ปลาตอง
เอ้ย ปลา โอ้ย เฮ็ดมันได้อะ ใส่ขี้ได้เรียบร้อยแล้ว
เราต้องขูดนะ
เอานี่แหละนะ
ขูดเอาซี้นมันเนาะ เอ๊ะ แบบนี้เนาะปลาตอง เฮาละคิดว่าผัก
นางตัวอยู่แต่พี่เลยไม่ไปเบิ่งขนมตัว
ป้าอันละ
นกนี่สิได้ ไข่นกเต็มพื้นปลากระลักปี นี่เขาก็ไม่ได้เบิ่ง อันก็มันก็ทนเลิกไปนี่ดอก
ไป
เออนะ ไม่พอ
เดี๋ยวลูกมันบ่ได้มาบ่เห็น
ไปไหน
แล้วมันมาเอาหลานมันละวะ บักซุกมันก็บ่เห็น ลูกมันเกิด
มาเอาลูกมาจัน
เอาอันบัดเอ้ยเกิดน่ะย้ายไปพุ้นแล้วลูกแล้วดิ ไปนำ
ไปอยู่มหาไซนี่
เออ
แล้วก็จังมา
บ่นะ แม่สอนบ้านดางแล้วล่ะ
ลูกก็เฮียนอยู่มหาไซ
เออ ย้ายเมือเนาะ
แม่เฒ่าเด้
เฮ็ดจังใดอีก เอานั่นเด้ออีก
ตัวใหม่เลยนะ มันแล้วล่ะ ซื้อหยัง เฮ็ดเอาเอง เฮ็ดเอาแล้วเงินมาให้แม่ลูก เอาหยัง
ขายหยัง เฮ็ดหยัง บ่ มันเอาอันนั้น
เอาเงินมาให้แม่
ไม้อันนั้น ไม้กินกรณี กรณี ว่างเฮ็ดไว้ โอ้ย เฮ็ดไม้กินกรณี
นุชเอ้ย
แล้ว ອັນນີ້ມັນລະຕົ້ມເນາະ. ຫາກໍເຄີຍຮູ້ເຮັດແບບນີ້ລາບປາຕອງ.
ໂອ້ຍ ເຂົາໃຫ້ກິນໃຫ້ຄົບ ຄົບຫ້ອງ ເຈີໄປນັ່ງກິນນຳເຂົາ.
ເອົາຫຍັງເພັດ? ເອົາຫຍັງລູກ? ອີຫຼ້າເຮັດເອົາເອງໄປ ອີເພັດເຮັດເອົາເອງ ລອງເອົາເງິນມາໃຫ້ແມ່.
ເຈົ້າຫຼິ້ນຫຍັງອັນນະ? ຫຼິ້ນຫຍັງ? ຫຼິ້ນຫຍັງ? ເອົາໄປເຊີນນະມາແມ່ ໄປເຊີນນະ ໄປລີ້ໄປຢູ່ຫັ້ນນະ.
ຖ່າຍເທົ່າມິກ ເຫັນຢູ່ເທົ່າມິກ ໄປບອກ.
ຍັງບໍ່ແລ້ວທາງນີ້.
ລ້າງມືແລ້ວ. ມິກບໍ່ເອົາໃຫ້ ມິກບໍ່ເອົາໃຫ້ເດີ ແຕ່ຊິເອົາ ເອົາເອງແມ່ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ ເອົາບໍ່ໄດ້ກໍຢ່າແຫຼະ ວົງໃຫ້ເອົາ ກິນແລ້ວ.
ຢາກກິນແລ້ວກໍປ້າໃຫ້ເອງຈ່າຍກ່ອນ.
ເຮົາຈະກິນຫາໄກ່ ຈະເປັນໝູ ຫາຫ້ວຍ ຫາຫ້ວຍ ຫາຫ້ວຍ.
ທາງນີ້ກໍຢາກກິນແລ້ວ ທາງນີ້ກໍຢາກແລ້ວ ດຽວປ້າເອົາໃຫ້. ຂາໄກ່ປີ້ງໝູແລ້ວ ຢີເອີຍ.
ຕຳລະ
ຕຳກວ່ານີ້ໝົດ ໝາກນາວເປັນເທົ່າໃດໜ່ວຍ
ໝາກຫຸ່ງກໍຕຳລະ.
ສັ່ງເຂົາສຳເລັດແລ້ວ ໄປຊື້ໃໝ່ອີກ. ອັນນີ້ກໍມື້ແລງກໍຈະເອົາປາແດກນັ້ນໃສ່ແລ້ວ ຕຳມື້ແລງ. ສາມມື້ອື່ນກໍຈະຊື້ປາແດກສອງຕຸກລົງຄຳ.
ປາແດກອັນນີ້ຫາມີໂຕອັນ 8000 ກໍມີບໍ່?
ໂຕ 12 ໂຕ 20 ກໍມີ ມັນເປັນເກດໄປເກດມາ. ກໍຊິເອົາປາແດກນີ້ແຫຼະ ກັບແປ້ງນົວເປັນຫຼັກບັດນີ້.
25.
ຮະ?
ເອົາເລີຍແຫຼະ.
ຮະ ປາແດກກັບແປ້ງນົວນ້ຳຕານ ເອົາເລີຍ.
ຄັນເງິນເຮົາບໍ່ອອກຕອນເຊົ້າ ມັນກໍມີເງິນ.
ອ່ະ ແປ້ງນົວນ້ຳຕານຄູ່ມື້ຄູ່ມື້ເນາະ. ປາແດກກໍມື້ໜຶ່ງສອງປ່ອງຂ້ອຍ
ທີ່ໄດ້ຂາຍ. ຄັນອອກຄັນມື້ 200,000 ແລ້ວຈັກບາດໄປແລ້ວ.
200,000 ປາຍຂ້ອຍແຕ່ລະມື້.
เสี่ยวเฮานี่โดนบ่ เสี่ยวเฮานี่โดนบ่ เมื่อเอาเข้า
เออ จักนำลาวแล้วย่าแล้ว ผัวลาวก็มากินแล้วนี่
ถ่ายมันบ่ได้เป็นวักเป็นตอนนะ จะนอนระยะ
ไปบอกให้ถ่ายอย่างที่เฮ็ดเจียวหมากเล่นรุ่นใหม่แล้วก็บ่ได้ถ่ายเลย ตอนนี้เรื่องมันเสียนะ
โอ้ย เบิ่งเอาในโทรศัพท์เพลงลูกอ่านเถอะบ่
กูก็ทุกข์ตาย ก็กูเป็นกูแห้งนะ
บ่
อย่างนี้นางสิถ่ายให้หมู่เบิ่งวิธีเจียวหมากเล่น